สวัสดีครับ ใกล้วันเข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับงาน Maybis First Moment Celebration ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 25 สิงหาคม 2567 นี้ โดยในวันนี้จะพาไปดูสถานที่จอดรถใกล้โรงแรมที่เตรียมเอาไว้สำหรับวันงาน 2 จุดดังนี้ครับ 1. ลานจอดรถตลาดตะเข้ และ 2. บริษัทวอลุ่งเรือง โดยพื้นที่ในโรงแรมเราจะใช้จัดงาน เลยจำเป็นจะต้องจอดรถในบริเวณใกล้เคียงก่อนนะครับ เริ่มต้นบนถนนหมายเลข 3 ถนนสุขุมวิทนะครับ จากเมืองโบราณมุ่งหน้าทางทิศตะวันออก ด้วยระยะทาง 7 กิโลเมตร จะเจอกับแยกตำรุ ให้ทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3256 ตำรุบางพี เมื่อเลี้ยวซ้ายวิ่งบนถนนหมายเลข 3256 ได้แล้ว ให้ขับตรงไปอีก 3.5 กิโลเมตร เมื่อใกล้ถึงโรงแรม ให้เตรียมชิดซ้ายเพื่อเข้าลานจอดรถตลาดตะเข้ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะครับ กับอีกจุดหนึ่งจะเป็นร้านวอลุ่งเรือง ถัดไปอีกหนึ่งซอยจากโรงแรมเมบิส แล้วพบกันที่งานนะครับ
Be so.